โอ้โห สวยงามครับ วันนี้โอ้โหลากครับลากโอ้โหลาก ลากอีกแล้วครับ โอ้โหสวยงามจริงๆ จานปืนของแท้ครับ เอาอีกแล้วครับโอ้โหได้เรื่อง เอาอีกแล้วครับ
เปิดสายเปิดนรอกเลยเปิดนรอก เปิดนรอกเลย
ได้ไหม
เปิดนรอกเลยคือแล้ว
โอเคครับได้เรื่องครับ
เปิดนรอกเลยเปิดนรอกเลย
ได้เรื่องครับโอ้โหสวยงาม สวยงามครับ เปิดของเงือกมาดิ โอ้โหกินมิดด้วยวะ
กินลึก
โอ้โหได้เรื่องครับ อุ้ย
เปิดนรอกเลยเปิดนรอกเลย
สุดยอด กล้อง
เปิดนรอกยัง เนี่ยใกล้เพิ่งเจอเนี่ยบัวลา
สวย